เลยดูสองคนเขาไป action กันอยู่ค่ะ สนุกสนาน happy ending สนุกสนาน happy ending กันมาก สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel นะคะ วันนี้เรามีดาราสองท่านมาร่วมจอยกับช่อง A-lek Channel ค่ะ แนะนำหน่อยค่ะ นี่ดอกอะไรเอ่ย
ดอกกวางตุ้งเกาหลีค่ะ
โอ้ยดอกกวางตุ้งเกาหลีมันต้องมีภาษาเกาหลีสิคะ ภาษาเกาหลีเรียกอะไรนะ
ภาษาเกาหลีเรียกอะไรนะคะลืมแล้ว
ดอกยูแซ
ดอกยูแซค่ะอู้สวยมากเลย
จริงๆแล้วดอกเนี้ยถิ่นกำเนิดมันเขาจะนิยมปลูกที่เกาะเชจูโดนะ เพราะว่าเขาเอาดอกมันเนี่ยไปสกัดเป็นน้ำมันพืช เป็นน้ำมันที่เอาไว้เขาเรียกว่าเอาไว้ทอด
เอามาทานหรือเปล่าคะมาทอดทำอาหารนะคะ
เอา ที่มันจะเป็นรูปดอกไม้อยู่ข้างขวดเห็นไหมดอกนี้แหละ
อ๋อนี่เหรอคะ
สกัดน้ำมัน นี่แหละ
เรานะไม่
ดอกยูแซที่เขาเอามาทำอาหารทอดแล้วก็ทำน้ำสลัดก็ได้ค่ะ
เอาจำได้แต่ว่ามันเป็นกวางตุ้งเนาะบ้านเราแกงอ่อม
นะแต่ดอกถ้าเป็นกวางตุ้งมันจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งไอ้นี่มันจะออกฝาดฝาดขมขมหน่อยๆนะคะอันนี้ก็คือเขาปลูกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเขาส่วนใหญ่ก็การท่องเที่ยวนี่ก็จะ เป็นคนท้องถิ่นก็คือคนเกาหลีโดยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่ก็จะไปโน่นเลยเกาะเชจูโดค่ะ ปลูกอยู่ข้างๆทางไอ้เนี่ยทางเขาเรียกว่าสาย ทางเนี่ยนะเขาเรียกว่าคลองน้ำเสียป่ะที่จะลงสู่แม่น้ำฮันค่ะ นะฮะแล้วก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ เดินเที่ยวชม อันนี้ไม่ต้องไปถึงเกาะเชจูโดนะคะ
ใช่ เรา
อากาศดีด้วย
เราไปนั่งขายตรงนั้นดีกว่า
บรรยากาศเสียงนกเสียงก็แล้วเสียงรถ
เสียงนกเสียงรถเสียงน้ำค่ะฟังนี้เป็นแม่น้ำเสียงลมค่ะวันนี้ลมแรง
<laughs> เสียงน้ำ ไม่ต้องนั่งเครื่องบินค่ะ นั่งรถไฟมานะคะ
วันนี้ลมแรงเหมือนอยู่เกาะเชจูโดเลยค่ะ
นั่งรถไฟมาค่ะนั่งรถเมล์มาค่ะ
อ๋อใช่ แล้วเราก็มาปะกันแถวนี้ค่ะ วันนี้มีดาราสองท่านนะคะ
มาชมเนี่ยค่ะด้านนู้นค่ะ
นี่ มีทั้งอาจารย์อ้อมและอีกคนนึง
อาจารย์สุภาพรครูสุภาพร
อาจารย์สุภาพรคุณครูค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเลยนะคะเนี่ยอาหารอร่อยมากเลยค่ะอาจารย์
อันนี้ไม่ต้องแนะนำก็ได้ดูจากหุ่นค่ะ นะคะน่าจะได้อยู่นะคะ ดูจากหุ่น
อาจารย์สุภาพร
คุณผ่านค่ะคุณ
นะ
อาจารย์สุภาพรเข้ากล้อง
ผ่าน
ตอนนี้ A-lek Channel ก็ผันจากไกด์กลายไปเป็นเชฟแล้วค่ะ ใช้กอไก่เหมือนกันนะคะ ไกด์กับกุ๊กค่ะ <laughs> เที่ยวชมแบบสนุกสนานมาก โอ้โหคนเยอะมากเลยนะคะ
วันนี้เรามาที่เดียวนะเราได้หลายทีู่เลยเยอะ
ด ได้บรรยากาศดูคนเยอะมากเลย ขนาดคือ
เหมือนอยู่เกาะเชจูเลยค่ะ
ใช่ แต่อิจฉานกมากเลยเนี่ย มีความสุขกับการกิน
เขามีความ
เยอะมากนะคะ คือความยาวก็พอสมควรเลยค่ะ เดินสุดลูกหูลูกตาไปโน่นนะคะ ไปไกลพอสมควร สวยจริงๆ โอ้โห happy ending มากเลยนะคะ อาจารย์อ้อม นะ โอเคนะคะ เราก็เที่ยวกันแบบสนุกสนานมากเลย ดูสองคนเขาไป action กันอยู่ค่ะ สนุกสนาน happy ending สนุกสนาน happy ending กันมากเลยนะสองท่านนี้นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะ happy แล้วก็มีความสุขดีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องพี่เล็ก